เพียงใจรักกัน โอเค เดี๋ยวเอาไข่ตุ๋น เอาไข่ตุ๋นเดี๋ยวกินพร้อมกัน ชื่อคิดถึงผมกัน อันระเบียบเธอชื่อคิดถึงผมกันละระบายละเอียด เธอที่มีฉันเพื่อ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 นอนุบาลเด็กๆฉันคืออะไร ฉันมีคืออะไรจัง ฉันน่ะก็และฉันมีคืออะไรจัง อะไรจังเลยฉันมีคืออะไรจังเลยครับวันนี้ วันนี้วันนี้ วันนี้จะเจอกันวันนี้ วันนี้เกินว่าเจอกันวันนี้ วันนี้คือเจอกันวันนี้เลย วันนี้เช้าวันนี้เจอกันเจอกันเพื่อนเพื่อนเจอกันเจอกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันเจอกันเพื่อนเพื่อนเจอกันเจอกัน วันนี้เจอกันเจอกันเพื่อนเพื่อนน้องน้องกัน เรือคือที่เรากันที่เรากันเลยนะครับ วันนี้วันนี้วันนี้คืออะไรจังเลย โอเคโอเคเดี๋ยวไปแวะเซเว่น กินพิซซ่ากันดีกว่าเลย กินที่เดอแวะและแวะเซเว่นของเลย เดี๋ยวซื้อจ้อเป็ด จ้อหมูจ้อไก่จ้อกบจ้อปู จ้อปลาจ้อหมึกจ้อกุ้งเดี๋ยวซื้อกันเลย เดี๋ยวซื้อกันโอเคดีกว่านะครับจ้อวัว วันนี้คือเจอกันเจอกัน เจอกันวันนี้กันพรุ่งนี้พรุ่งนี้กันพรุ่งนี้กัน โอเควันนี้เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้กันโอเควันเจอพรุ่งนี้พรุ่งนี้กับเด็กมาเลย รักเลยรักเลยครับ เจอวันนี้ เจอวันนี้เลย ว่าวันนี้วันนี้วันนี้เจอวันนี้เลยเจอวันนี้เลย วันนี้เจอมันวันนี้เลย